มีผัวกะซอยหยังบ่ได้ ให้แต่เฮาเฮ็ดให้ โอ้กะจักว่าสิเฮ็ดอีหยัง โอ้เดี๋ยวก็เป็นอันนั้นเดี๋ยวก็เป็นอันนี้ เมื่อยหลาย อยากกินแต่เหล้าในบัดที่นี่ โอ้ยซื้อหวยก็บ่ถูก
โอ้
บ่ถูกอยู่ เขาเจ้ามือหวยบ่จ่าย ซื้อ97มันออก92
ไม่ยาย เป็นอะไรเนาะจมแต่เช้าแท้
เออ จมเรื่องหวยละอีหลา
ไม่มันเป็นไรล่ะ
ซื้อหวยอันถึก อันเพิ่นบ่จ่ายหวย ยายบ่มีหยังไปเลี้ยงตา
แล้วยายซื้อเลขอะไร
ซื้อ97
หวยออก
92
หวยเจ้าที่ไหนมันจะจ่ายยาย <laughs> มันจะจ่ายยายบ่
โอ้ ย หมอมันก็มีเก้าอยู่ได้ละอีหล่ะ
ว้ายหวยมันออก92
เออบัดใดเนาะ
เอาน้ำไหม
บ่ได้ซื้อ92เนาะโอ้บัดใดว่า โอ้กลุ่มหลาย บ่มีเงินเลี้ยงพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เพิ่นบ่สำบายบ่มีเงิน อ้าวแม่นผู้ใดน่ะ ใครเนาะ
ชวนเขาถอนแต่ยายบอกเสียใจหลาย
มานี่เสียใจหลายบ่มีเงินดอกมาเส้นเหล่าเงินป่าผ้า ที่กินเนี่ยยกก่อนเด้อ
โอ้ อ้าวยกโลดยายเสียใจหลายกินหลายเสียใจน้อยกินน้อยยายเอ้ย
เออเสียใจหลายบ่หลายเท่าใดดอกเครื่องเป็ก เครื่องเป็ก อัน อู้บัดนี้หลานปัดเอาขนมมาให้แก้มนี่นั่งแก้มอยู่เนี่ย
เอาอีกแล้ว
บัดนี้ ยายอะยายว่าสิไปทางไหนก็บ่จัก สิเฮ็ดอีหยังน้อบัดนี้นี่จังสิสำบายเนี่ย ต้องทำอะไรมานะ เฮ็ดหยังดี ยายสิเฮ็ดอีหยังดีน้อบัดนี้
โอ้ยรุ่นนี้หมดวัยแล้วล่ะยาย
รุ่นนี้หมดวัยแล้วเหรอ ถ้ารุ่นนี้หมดวัยแล้ว
หาผัวฝรั่งยาย
เอ้ยเอาไปล้างส้วมเขาตี
ไม่เห็นเหรอมาดามนั่นน่ะ
ล้างส้วมเขาตีล้างให้สาวสะอาดอยู่บ่ลูก โอ้ยบ่คือบ่คือบ่คือ
เอาผัวลาวไป
ผัวเรามันสิเอาเหรอบ่สามสีสี่สีแล้วผมน่ะ มันสิเอาไปเฮ็ดอีหยังอ่ะ
โอ้ยทำไฮไลท์บอกเข้าไป
โอ้ยให้ไลกับแมนอยู่แห้งบ่มีสิไปเฮ็ดหยังให้ไลให้เลิกนั่นโอ้ยบ่คือบ่คือบ่คือ บ่มี ประโยชน์ดอกบ่ต้องไปหาฮีแมนดอกผัวอยู่คนเดียวมันแห้งเงื่อนน่ะ
ฆ่าผัวทิ้งเอาประกัน
บ่มีประกัน โอ้
โอ้ยยายทุกข์แท้เนาะ
ยายเมื่อยหลาย ยายเมื่อยหลายบัดนี้ ยายสิไปเฮ็ดอีหยังก็ยายคิดอยู่ในใจว่าสิเฮ็ดอีหยัง กันสิไปเก็บของเก่านำหลานก็โอ้ยยกขวดก็บ่ขึ้น
ไหนลองยกขวดนี่ยายยกขึ้นไหมนี่
คืนขวดนี้คืนอยู่ มันบ่หนัก เด็กก็ยอขึ้น
เออเป๊กก็ยกขึ้น ไหว
เด็กแล้วบาดที่นี่
อ้าว
โอ้มันขึ้นหมดละแต่ว่าอันขวดถุงใหญ่ๆมันบ่ขึ้นดอก ยายก็มีซ้ำนี่ล่ะ